ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบริษัทพิมพ์ดีแสตมป์คอนกรีตนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่ลพบุรีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เดี๋ยวผมมาพาชมโบสถ์หลังนี้หลังจากที่เราเทสแตมป์คอนกรีตสวยๆอย่างนี้แล้ว มาตามผมมาครับ สีที่ เทวันนี้เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราเคลือบเงาเรียบร้อยนะครับ จะเป็น ลายแอสล่า11 ก้อนนะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งก็จะมีอยู่ 11 ก้อนนะครับ แต่ว่า texture ของลาย 11 ก้อนก็จะสวยมี ร่อง หรือมีการเลียนแบบหินธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแม่พิมพ์ลายใหม่ของทางบริษัทที่ซื้อมาใหม่ ๆ เลยนะครับ สีก็จะเป็นสีเทา 02 02 จะเป็นสีที่ไม่เข้มมากนะครับ จะเป็นสีเบจอ่อนๆนะครับ พระอาจารย์ก็ให้โจทย์มาว่าไม่อยาก ได้เข้มมาก ให้เข้ากับตัว โบสถ์หลังนี้นะครับ โบสถ์เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ สีขาว ก็เป็นเทรนที่กำลังฮิตกันนะครับ พื้นที่ โบสถ์หลังนี้อยู่ที่ 956 ตารางเมตรนะครับ เราทำอยู่ 4 วันจบนะครับทำอยู่ 4 วัน ก็มีการ ตัด border ตัดขอบด้วยสี 04 ก็จะ match กันนิดนึงนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เว้นไว้สำหรับลูกนิมิตนะครับในวันที่ทำการฉลองโบสถ์ก็จะมีพิธีการฝังลูกนิมิตนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศดีครับ อยู่กลางทุ่งนา นะครับ ใครที่สนใจนะ ใครที่สนใจในเขตภาคกลางอ่างทองลพบุรีชัยนาทสุพรรณบุรี นครสวรรค์นะครับ อยากมาดูหน้างานจริง อยากมาดูหน้างานจริงอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เดี๋ยวมันย้อนแสง เดี๋ยวเดินก่อนก็ได้อะ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ วัดหนองหินใหญ่นะครับตำบล ห้วยสายแก้วไหมตำบลห้วยสายแก้วนะครับตำบลห้วยสายแก้วอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี วัด วิหารหลังนี้หรือโบสถ์หลังนี้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับ เพราะอาจารย์ก็ ให้เรามาเทสแตมป์คอนกรีตอย่างนี้ยิ่งเข้ากับตัวโบสถ์นะครับ หรือ วัด ที่กำลัง จะทำจะสร้างหรือว่าจะเทคอนกรีตธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนเป็น คอนกรีตพิมพ์ลายอย่างนี้ได้นะครับ เราสามารถเททับคอนกรีตเดิม ได้ ก็สวยงามครับ หลังนี้เราเทที่ 5 เซนนะครับ เราเทความหนาที่ 5 เซนเพราะว่ามีคอนกรีตเดิม มีพื้นเดิมที่เป็น top อยู่แล้วนะครับ ถ้ามาดูพรุ่งนี้นะครับ สีสันก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube บริษัทพิมพ์ดีแสตมป์คอนกรีตกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางบริษัทอัพให้ดูทุกวัน ใครที่อยู่ใกล้นะใครที่อยู่ใกล้หรือว่าใครที่มาทำบุญ อยากมาดูหน้างานจริงว่าสวยขนาดไหนก็แวะมาดูที่กับพระอาจารย์ได้นะครับเรารับงานทั่วประเทศนะครับบริษัทเราอยู่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รับภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานรับทุกจังหวัดภาคตะวันตกเราไปถึงกาญจนบุรีภาคตะวัน ออกเราก็ไปชลบุรีระยองนะครับ ก็ สนใจก็สอบถามเข้าไปในเพจได้ เดี๋ยว งานวัดนะครับ มันจะมีอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับงานวัดเราก็มีทำที่โคราช ร้อยเอ็ด อุบลนะครับแล้วก็ลพบุรีหลังนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าใครสนใจนะ 0610290165 เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูพื้นนิดนึง